สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะ ตื่นมาก็เตรียมเฮ็ดแซนด์วิชให้คนน้อยไปโรงเรียนแล้วก็สิห่อไปเฮ็ดงานนำค่ะ นี่เราทำไส้อันนี้ทูน่าใส่มายองเนสนะคะ มีกระ มีมะเขือเทศ มีพริกหยวก มีสลัดสลัดนะคะ แล้วก็มา คันบ่ตื่น ผู้เมียตีหนึ่งตีสองก็จั่งได้ตอบคอมเมนต์เด้อค่ะเด้อหรือว่าเลิกเลิกงานคันบ่มีแนวยากยามมื้อแลงก็จั่งได้ตอบค่ะ ยากลูกยากเต้ามาฮอดเรือนก็มีแต่แนวเฮ็ดพี่น้องค่ะ คอมเมนต์ถิ่มไว้เด้อค่ะเด้อคันฮักคันแพงกันก็เด้อ ตื่นมาตีหนึ่งตีสองหรือเลิกงานมาเดี๋ยวยายตาเลาะตามหาจ้า เดี๋ยวเลาะไป ยามคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ไปกินของป้าธัญญา แม่ป้าทำอร่อย ป้าเฮ็ดแซ่บ อุ๊ นี่แหละความสุขลุกสุนลุน บ่มีไผเกินข้อยดอกความสุขลุกสุนลุนนะ เอาทูน่าก่อน ชีวิตแม่บ้าน ต่างแดน บ่มีพ่อใหญ่แม่ใหญ่มาเบิ่งซอยเด้อค่ะเด้อ บ่มีตามียายมาเฮ็ดซอยอยู่บ้านไผบ้านมัน ใส่จุจุ มันจั่งแซ่บ เฮ็ดให้ไปโรงเรียนค่ะ เดี๋ยวอันต่อไปเราจะใส่อันนี้ เพิ่นเลือกเอาแล้วตัวเพิ่นสิใส่อันนี้นำ แล้วก็จะใส่สกิงนะ คล้ายๆแฮมบ้านเฮาล่ะค่ะ แต่เพิ่นผสมมาแล้ว เหมือนแฮมบ้านเราเลย โอ้ อีกแล้วค่อย ตีห้า ตีห้าครึ่งแล้วค่ะ ตื่นมาตีสาม แต่ก็ลุกมาเฮ็ดอิหยังตีห้า ชิมก่อน อืม แซ่บ ซื้อแบบสำเร็จจั่งซี้ก็ได้ค่ะ ใส่จุจุเต็มเต็ม มันจะได้นัวนัว มันจะได้แซ่บ จะเป็นรูปหมี อุ้ยแม่รูปหมี คุณยายจะเอาไส้อะไร
ใส่อีหยัง
นี่แหละ ใส่ข่อยนี่แหละ ถามว่าเซียวใส่อิหยัง ถามว่าเซียวใส่อิหยังใส่ ใส่
น้องไม่เคยใส่
นี่เด้เฮ็ดสองใส่ ถามว่าเซียวใส่อิหยัง เอารสใดใส่ ใส่อิหยังเราว่าจั่งซั้น
เอาก็บ่คือกัน เอาก็บ่คือกัน
มันก็คนรสชาติแน่อยู่
แม่เคยกิน
อิหยังก็กินดอก
แม่กินบ่อิ่ม
เสร็จแล้วจ้า
แม่กินบ่อิ่ม
ตุตุเลย